สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของลุงพลทุกคนนะคะ พวกนี้มันก็คิดได้อย่างนี้อย่างเดียวแหละค่ะ สมองมันไม่พัฒนานะคะ สมองมันไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า อิจฉาริษยา ไม่ว่าลุงพลจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะ อ่าทำอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย อิจฉา อิจฉาไปหมด นะคะ อันนี้ก็เรื่องอะไรอีกนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเมื่อเช้าที่ลุงพลเนี่ยนะคะ ลุงพลออกมาบอกว่าอะไรนะ ลุงพลออกมาพูดถึงเรื่องการปักธูปกับผัวกับสหายคนแต่ก่อนเขามาปักธูปอันเดียวเนี่ย นะ เกี่ยวกับเรื่องธูปปักหัวนะคะ แล้วก็บอกว่า อ่าลุงพลเนี่ยไปใส่ร้ายไอ้หมอผีนะคะ นะไอ้พวกนักข่าวก็ลอกกระเลี่ยนะนักข่าวที่ จะใส่ร้ายลุงพลน่ะนะคะไอ้นักข่าวที่มันตัด นะคะตัดอ่าตัดคลิปไปนะคะไอ้พวกนักข่าวพวกนี้นะคะมันไม่มีจรรยาบรรณนะคะ มันตัดคลิปไปตอนที่ลุงพลเนี่ยนะคะที่ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องธูปปักหัวเนี่ย เห็นไหมคะไม่ว่าลุงพลจะประเด็นอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันมันจ้องมอนิเตอร์นะคะ นะมันจะหาจุดบกพร่องของลุงพลว่าเอ้ยตรงนี้เอาไปเล่นข่าวได้ไหมตรงนี้เอาไปเล่นข่าวได้ไหมอะไรเงี้ยคือว่าหนูว่ามันเกินไปนะคะพวกนี้มันไม่รู้จักมีจรรยาบรรณนะยิ่งไอ้พนมส้นตีนเนี่ยตัวดีนะคะพนมส้นตีนเนี่ยตัวดีเพราะว่านะคะมันตัดในช่วงของลุงพลพูดเกี่ยวกับเรื่องการปักธูปกับหัว นะปักเมื่อเช้าเนี่ยลุงออกมาพูดนะคะว่าถ้าปักดอกเดียวเนี่ยนะจะให้คนที่นะคนที่สาปแช่งหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ย้อนสอนกลับไปหาตัวตัวตัวของคน คนทำนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ได้ทำเนี่ยขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาเห็นไหมคะ นี่แหละ มันอิจฉาริษยานะคะ เชื่อเลยพวกเนี้ย เลวจริงๆเลยเนาะ